ต่อน,นี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิดาสมณีทั้งหลายและญาติโยมบาสกกุมบาสีกาฟังกฎข้องกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีถ้าไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพียกว่ากลายเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านเช่น,ชนท่านพระเทวทัตกรโกกาดิกะเว้นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากับปิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่ถ้าว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์เสถุองค์หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมและไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอเวจีมหานรกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> หนึ่งมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกปีิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่วันนี่เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าใหู้่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย <c oughs> เราก่อนลอกันป้นเปลี่ยนปนเปลี่ยน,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 นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประเเสนาธิโกศนบ้าง <c oughs> อยู่ในประเชตวันมหาวิหารทรงปราบปรบราชื่อว่ากัปิละจึงได้ทรงแัดพระธรรมเทศนาว่า มนุสัตว์ชั้สเป็นต้นความเรื่องนี้โดยย่อมีว่ามีนาดีต่การมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบริมันสาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสพปรินิพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่เร้ว่าตั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากัปปิละ <c oughs> ส่วนมันดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปัรน,นาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิษุนีด้วยครั้นได้สองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพอาเราในความย่อวันหนึ่งท่านแนงสองก็ถามพระอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านบุญวิชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันาธาทุระอย่างหนึ่งและวิปสัสสนาสุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันาธาทุระก็ได้กิจได้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษา หาความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทำกิจการงานเป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธธุระก็เป็นอาเมียนิสง์ใหญ่แต่วิกธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสนาธุระ ได้เกินได้แก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังพระระชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ ขอศึกษาในด้านวิปัตนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอรรัตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าปริการตามสมควรและก็พิจารณาอริยสัจต,ตัดคขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชี่ว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปัสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอาราหัตผลสำหรับท่านกปิละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธาธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ช้าก็จบพระไตรปิฎกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ทว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยณนะในฐานนะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษและปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแต่ถ้าว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเยนยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในคำพีต่างต่างก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสรรการะก็เกิดเมื่อลาบสรรการะเกิดก็มีการเมาในลาบสรรการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบย่งทำต้องฆ่าคนเลว เพือลาบสก,การะนี่มีคฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบสก,การะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าไม่ช้าท่านก็ปปิละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าบ่าควรจะทำเธอก็ไม่ทำคาดคันนี่ว่าคัยคานพระธรรมวินัยพระองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระท่านหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทนงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรนเสริญเย็นอยอจากชาวบ้านะบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็แล้วก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นมนต์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวชเข้ามาแล้วก็โง่เง่างมงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่ไปนั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซสียจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความ,วามประคำรามาดจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุข,ของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเร็วสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านกะไิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้ายอย่างนั้นคุณก็ควรจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนเขาจะเตือนเขายัางไงล่ะคนที่ลงโง,โง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนแง่ย่ยสันเซิญเยินยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปรากฏวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชายนิพตายแล้วก็ไปสู่พระนิพพานเพาะว่าตายนะพนเพราะชาวบ้านเขาว่าตายกันท่านมรณภาพไปแล้วท่านก็สู่พระนิสู่พระนิพานสำหรับท่านกบิละภิขโขุก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิษุณีเหมือนกันนางตาบรรนายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบนาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายดา่าอานิสงส์แห่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาที่ศิยาตน <c oughs> นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยคนเลวนีนย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระท่างหลายเหล่านั้นอิจฉาดิสิยาทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาภสการมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาดิสิยาอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นทัศนนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วยช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นเดิมหน้าขของกินเลดเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันั้งสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลายแต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีเหมือนเกลือม่อไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในสรเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะกล่นแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากล่แกล้ง ถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาไม่ได้ดินทาว่ารายดอกไอ้แบบวัวส้นหลังหวะก็าเรียกว่าแบบวัวส้นหลังหวะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารบทึ้งใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทศยาถ้เห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีดีอิจฉาทศยาสอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไป เพราะมันเป็นมีสัยของสัตว์นรกเพื่อดูตัวอย่างท่านกะพีระกับนางสาธนีกับนางตาปนานที่ผมพูดในมจชินดานะเพราะว่าเป็นมีสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสามปากไรสี่ใจเสีย แต่จะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหัน์อยู่มากแต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัติแล้วก็ดัดแปลงไปทำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสเสริญ มีอารมณ์อิจฉาทุสิยาบัรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระละหันกล่าวปรามาตพระละหันปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยข้อเวจีมหานรกบรรดาพิสุบสมณีทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำามเมีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตกมนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละไว้ไม้แนวเวจีทั้งหมดขึ้นมาเกิดในาศาสนาองค์อง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่งกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกลดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกล็ดเป็นสีทองและปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจะถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนีพระราชาเนจะราานต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสาร เป็นอนุวาไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วที่ได้พาก,ก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่งครุ่งมืออุจาระตลบอบอวนไปหมดจึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้นำปลาตัวนี้ชื่อกับวีละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิติษมานว่าพันเตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระผู้เดีายวค่ะเ <c oughs> พราะเหตุใดปราณีจึงมีสีเหมือนทองคําแล้วว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นฟุ้งออกตลบแบบนี้ในเวลาอาปาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตากาตัดว่ามามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบาพิตรพระราชสมภาราณีชื่อว่ากัปิละพิโคเป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสก ผู้ความทะยานอยากในลาบครอบงำดาบริพาดพิสุผู้ไม่ถือคำของตนนี่เรียกว่ามีความอยากทะเยอทะยานในลาบสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ดาบริพาทบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตน,นเป็นคนรู้ตน,นเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่ผู้อะไรตนจะต้องเชียอทำลายพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพระพุทธกสธุกส <c oughs> ให้เสื่อมทรามลงนี่จำให้ดีในเวัาท่านทั้งหลนะอย่าเมาในลาบเสกการะแล้วก็อย่าท่านงงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมโลกเชตจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำบรรเสริญตัดความเมาในกามสุขอันนี้มันปลายกฎชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาและถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมิเช่นั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกัปปิลาภิโก <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต,ต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาโดยเสียแทงผลของกรรมกเพราะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะ เราคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มียิงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนเะหมือนทองคำนี่ผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยนี่คนบอกทำนะจะมีรูปร่างสวยในชาติหน้า แต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำดนเสริญเมาในบริวารมีจิตอิจฉาดิสยาบรรดาพระสมท่านหลายที่เข้ามาตักเตือนด่าว่าทันทหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระ พระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธฎีกาจัดต่อไปว่าพระมหาบพิรอาตมาจะให้ปลานี่โูดจะเอาไหมราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าขา่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาจัดว่ากะปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากัปปิละใช่ไหมพระราก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหนพระราก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่าะพระศาสดาจ,จึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน รายก็ตอบว่าพระโสนะวีชายไปบรินิพานแล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่าคนนางสาธนีมันไดของเจ้าเวลานี้ไปไหนรายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในอเวจีมหานารกพระพุทธเดียวค่ะ พระศาสดาทรงตัสถามว่านางตาปัญนาน,น้องสาวของเจ้าไปไหนพระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดอยู่ในเวจีมหานรกพระเจ้าข่าพระศาสดาทรงตัสถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกบพีระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเดียวค่ะถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวชีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจคอามงามในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจริงเอาศีรษะฟาดเหลือทําการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สลดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิณฑ์สมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมารับฟังเรื่องราวขางอเวจีมหานรกก็จึงจำไม้ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็คอยเขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากำลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านเขาด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระด่าพระในลงอเวจีมหานรกพระอิชาริศยาพระพระมัมเนเมาในลาบเสการะคือโลภมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบรรมความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรมแล้วสอนรมเขา เมื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบทำแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบทำเห็นว่าลาบสการะมากจึงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรม,มโลก,กเชษไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดียพระทั้งหลายทัานหาว่าโลภมากแต่เขารู้ว่าโลภมันก็อย่าเสียคนก็จำเป็นที่จะต้องดัดแปลงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกบิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักด์ศรีรายการที่สามความอิจฉาด้วยสยาที่จิตมีดาบรรดาพระทันหลายที่ตักเตือนด้วยดีเป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สอง อารบ,บรรดาท่านอย่างไรเรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพราะในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยไหมไว้ถ้าจิตใจของท่านยังห่าง บรารมีสิบยังห่างจารณะสิบห้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะทีห่างจารณะสิบห้ายังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขาไว้ยังไงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปให้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้วันในพรรษาก็ไม่เป็นไรสิกได้ นี่ฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกัปปิละกนางสาธานีกตาปนาเป็นต้นอรบันดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้าเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี